ครับอีกไม่กี่นาทีนะครับ รีบวิ่งเลยครับรีบวิ่งเลยครับ อันนี้คือเป็นชาวกัมพูชาที่ก็ต้องตั้งหน้าตั้งตารีบวิ่งไปเหลืออีกหนึ่งนาที เนี่ยฮะเดี๋ยวซูมดูนาฬิกาที่พี่ทหารพรานถือ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทียี่สิบเอ็ดวินาทีครับคุณผู้ชม
ดูเวลานะครับเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีวินาทีสุดท้ายจะปิดทันที ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีคนติดค้างอะไรอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับ ซึ่งสามสิบวินาที
เหลืออีกแค่ประมาณสามสิบวินะคุณผู้ชม ประตูด่านก็จะปิดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าหลังจากที่ประตูด่านปิดแล้วเนี่ยซึ่งก็ยังไม่ทราบนะฮะว่าจะมีมาตรการอนุโลมแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะครับ คนที่ ไม่อาศัยโอกาสนี้จังหวะนี้ในการที่จะข้ามผ่านแดนเนี่ยก็จะต้องเป็น ผู้ตกค้างอยู่ในประเทศนั้นนะครับ โอเค ยี่สิบนาฬิกาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะครับ
รู้แต่ตกค้างมีการรีบบอกให้รถ
เอา ยังได้อีกนิดนึงครับ
ผ่านได้อีกนิดหน่อยครับตอนนี้
ยังได้อยู่อีกนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ
กดแชร์หน่อยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ
เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทางฝั่งกัมพูชาเองก็ออกมาช่วยอำนวยความสะดวกนะครับก็รีบเร่งเหมือนกันก่อนที่ด่านฝั่งเขาจะปิดนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละฮะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตอนนี้ ดึงประตู ของฝั่งไทยเรานะครับ เอายังได้อีกคันหนึ่งไหม คันสุดท้ายใช่ไหมฮะ เหลืออีกคันหนึ่งครับ โอ้โหคันสุดท้ายหรือเปล่าได้ไหมหมดไหม เฮ้ยคนสุดท้าย
ประตูปิดแล้วอย่างเป็นทางการตอนยี่สิบนาฬิกา
ประตูปิด เรียบร้อยตอนนี้เจ้าหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่ทาง ไม้หน่อยไหม ไม้หน่อยไหม ระวังรถครับ คันสุดท้ายแน่ๆ
อนุโลมให้ถึง
คุณผู้ชมอนุโลมให้จนถึงสองทุ่มสิบห้านะครับสงสัยน่าจะมีรถจอดรออยู่บริเวณหน้าด่านค่อนข้างเยอะ ผ่อนปลนไปอีกเหลืออีกสิบได้อีกสิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชมครับได้อีกสิบห้านาทีนะ เอาด้านหลัง ด้านหลังมานะครับรถเข็น
ข้างหลังรถเข็น
ระวังรถนะครับ
เยอะมากครับผมได้นะครับตอนนี้
สวัสดีคุณผู้ชม สามพัน คนนะครับ นี่ฮะรถเข็นนะฮะ จากก่อนหน้านี้ที่ถูกสั่งห้ามไปนะครับดูฮะ